โอ้อันนี้เป็นเหินขับนอยวิวดีบุญสามร้อยหกสิบหงศานั่นออพอขับนอยนอนเพลินแล้วกินแล้วหรืที่ช่วง,งเนี้ยโบแตกินอือแต่ต้องกินไล่ไลมันกินมันเข้าก้องมันลุกก็หิใจใหายแดงเออมัน,ห,นหายเนี่ยหายแน่ เขาถ่ายคลิปและเขากล้องโอ,อ,อ้เขากล้องถ่ายคลิปอืม่ายคลิปแล้วเขากอาลงเขาบึง้งเขาด่าโอ้ด่าและครับนี่ <od> ah. บ่นด่าบ่กินลายเอาแล้วกิน,น,น,ตกน,นเตียงน้ำซักอันขนมน้ำเปียะอืะอืม<น> สวัสดีท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะไปห้างขับน้อยบ้างว่าขับน้อยอยู่ทางใดบารีบีนขับน้อยโดนเติบอแล้ววันนี้มันทางออกเกิเนสิไปบ้างก่อนเดี๋ยวไปนียนี่แตเยังศพมีนอ้องเ่าต้องเลี้ยงขับน้อยอยู่ถึงแต่บุเคยได้ไปห้างขับน้อยจากบ้านเถอะ

โอ้ oh God, มาสอบส่ตุดไม้ยังก็จะปัม๊มเหละใช้ขับหน่อยนะโอ้คุณ Oh, pendy, đi, đi. không bóc không nằm phần này nha. Phần không nằm. Cầm nói Cầm nói vô bò. Vô โอ้ขับขบหน่อยคักมูอเงินแม่ของแม่จันดลีครับบวกซาเพิ่นสร้างไว้ในนี้เนาะเพิดห้างขับน่อยมาอยู่เลยโอ้โอเคคักล้าขับขบหน่อยอย่างงามเนาะโอ้เพิ่นดังไฟอยู่นี่อีกโอ้โอ้ขัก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 โอ้มีเต้นนอนอีกเตึ้มวะตอนนี้แม่ยังอันนี้ไง โอ้ขับนอนอยู่น <Hence kardeşim TALIESIN> ี <hine af> ่เลยเราเป็นยังกันนั่นเลยย่งเวนโอ้เห็นรถรถเลยน้าขับน้อยนี่ข้าวก่อนน้าอายก่อนเนี่ยข้าวดีเออยขับน้อยแต่งกินเองนึ่งกินคนเดียวกินคนเดียวเห็นยังกินปลาดุกโอ้คุณติมปลาดุกขับน้อยนะมักมักยูป้าเนาะตะกี้ยูป้าูนเดียวมาพี่กับอยูู่นเดียวอีกหนึ่งโอ้อยู่คนเดียวโอ้หมดสนหนังไอีกติมดีไล่ดีไล่ อาจจะกวดๆเดียวนี่นะนี่นะข้างหน้าหน่อยมันตกเปียกเียเขาวิวดีอันนี้ไฟในห้องบ่บ่อหูบ่อเป็นป๊๊บแล้วป๊๊บแล้วโอ้ดูเบื้องวิวก็ได้ขับน้อยโอ้ขับน้อยขับน้อยเนาะ

เ็นโลเนี่ยหน้าบากแก,ก่แก่กระจกเย็นนำ้ำขากโลเนาะคุณเย็นดีู่ดีบรรยากาศสุดยอดเลยอันขับน้อยอะสบายขับน้อยยังอยู่นี่เนาะสบายเน,นาะเออ มาไปเย็นดีไปเนี่ยขัๆขัดข,ขปัปินปินออมดีดี โอ้หน่อยหพี่โอสบายโอ้ด้ค่น้อยเนาะไม่จับไปป้าตราตีบปะเนี่ยบุไปไปแล้วอ um, uh, ัออ่ะาผู้ักือสนี่ผู้ผักอันี้อันนมีปล่อยปิดนะใช้ปล่อยเป็ดบนไหนนี่บนนุปล่อยเป็ดสหันเออบนนี้เป็นสิผู้พักเอปล่อยเป็ดอุปกาดเออ เออได้อุคาพนพอหันเขาว่ามาดุดก่อนเออไอ้ดุดก่อนนี่เออดุดแป้นหมดแล้วก็ใช้อือๆๆๆนี่พอผิดเออโอ้เ่สิเลียเป็ดได้ครับนาอยายยกเป็ดนี่ไก่บ่เอาพอมันยันบินมาเออเอาเป็ดเอาเออเอาเป็ดทันดีกว่า ปล่อยจะหันเนาะล้อมลอมดีๆลราปล่อยหันเนาะล้อมดีๆเราปล่อยอยู่อ๋ออันนั้นแหล่ยะคือคักมันกะคักพอแล้วคำนอยบอลเดีวนี้เว้ยเนาะคักขนาดเนี่ยคักสุดยอดแล้วคำนอยเนี่ยโอ้คักใลญ่ท uh, mm ุกท่านวิวก็ดีบรรยากาศก็คักเย็นก็เย sì> ็นอีกเนาะเย็นนกิแล้้วโอ สบายขำน้อยไปจาเ,เข้าป่าวอ,อยู่นี่ะสบายคือ,อยังไงอังน,นนี้ก็สบายน้อเบื่อสบายอ๋อบาได้ขึ้นมาจากบา้านเด้ตั้งแต่ขำน้อย oh. มาอยู่นี่นะให้กูขึ้นมานี่แ oh, หละโอ้ขาดลายขาดลายบอกหัวตีฟิรนน่ะเออบอกหัวโอกินนันทับขึ้นป้า oh. เออแลลมพะมันพะมาตี <c oughs> ลมแห้งตี ขับน้อยสบายกั็มูเนาะบดีมุดไหวหน่อยเพ่อเราขับน้อยเนาะน้าขับน้าเอนเอนเพื่นเฟืนเดี๋ยวับว่าเพื่นไหนโอยเฮ้ยเขากลับน้อยก่อนอยู่ก็ดีขับก็ขับน่าขับน้อยเนาะ่อุ้ยบุ้อ๋อข้ามเน่ข้ามนีบ้ามใจไหม ตุ้แนงทำน้ำมาบุ๋มไหมไม่บุงเออครับอันนี้จะเ็หเนี่ยไม่ินลับผ้าลผ้าเน้นพจนคน้อยนอนนนนอนยุ่งบ่บ่มียุ่นนอนสบายรับนอนอยู่ป้าบ่เออยู่ฟ้าบ่มีอันนั้นแน่มันอันนี้ครับก็นออันนี้รักนุ่งกัด วันนี้ให้สบายหนอดีนี่สบายดีเราอยู่ทำไอ้บนน้ำด่วเขาบเราสบายดีหมย็นดีหนมพักอนเย็นสบายหนอเสบายทุ่นอู้ยูบได้เอ้อนฮ้อนนี่เออข้างนมันนอนเท่านเออนอ เป็นามานอนนะบน้อยแล้วเนาะหน้าคนสิมานอนนะนันั่นทรามวีห้องน้ำมแล้วกอนีนี้ก็มีห้องน้ำะน้าเป็นแลวออห้องนล้วกอนมามาเถกันออขน้อยพ่ไเพดีายนี่็สบายน่มันแ่นอนี่นะกเพาอน้อักเออไปเรียกบนึ่งยกบเป็นบ้าคือ ไว้เลี้ยงกบหน่อยคําน้อยเนาะกบนี่นํามันใช้บ่ได้มันใชบ่ได้อืมันบ่แม่นแนวลกบือตังหกเออคือปะบนุมหันแล้วก็เอาพยางาบนุมแล้วเาอือบกัวอืออันนี้มันบ่แม่นแนวเลกบนีนะัจะเป็นยังเ็บ่น่าจะเป็นเต็นหลายกว่าอือเน สบายลาเนาะคำน้อยเนาะอันนี้จุดเดิเดิขยี้เดอบัดเด็ดต้นอะเด็ดละจุดอันใหม่โอ้นี่คำน้อยเห็ดผู้เดียวหมดวะเออลูกเห็ดตายพุ่นไปฮอตติดต้นติดอันต้นนี้่นะพุ่นอืมเบิ่งเบิ่งลมก่อนโอ้ก็ได้กับคักแล้วเด้ ไล่เ่เอาคลชัเอาีไดเออเดี๋ยวเป็ดไล่ก่อนแล้วเอาจักรแกจักคับโอ้กจักรก็เสีเอาปานี่เอาได้เหรอเฮ่อขับรถจักรของเขาลรถจักรปันเนี่ยเออ หัวซับก้อนเนาะค่อยเอาค่อยเอาน,นั่นเนาะเออเนี่เปิดแล้วได้กันเนาะโอ้มันก็นดีสุดแท้นนแววนวเนี้ยทำนายกับพวกเราแล้วลายคนดกาไฟฟั้นแจ็มีแบบนี้ได้บรรยากาศแนวนี้ น่ะนอนคำน้อยนอนสบายขนยาดนี้ไงเนาะโอ้ <c oughs> oh, อยดีมักค่ะมักค่ะบรรยากาศตอนนี้มักหนาวคำน้อยโคตรดีเลยโคตรดีโคตรเย็นลมก็เย็นนอนลมก็เย็นอีกทีนอนเย็น,นกวนน็จะพูดไร่เนาะ Vì nhân quá, anh nam này mà nó mà kín nè, nó kín nè, cái nó kim nó kim nó kim nói, kim nó nè, nó kín nó là nó xong nó bố nó kín, nó kim nó kim nó kim nó nó kim nó kim nó nó kim nó มันหายแน่หายเขาถ่ายคลิปแหละวเขากองโอ้เขากองถ่ายคลิปอืถ่ายคลิปแล้วเขากล้องลงเขาบึ้งเขาด่าโอ้ด่าแล้วครันบนบ้านหมดกินไรเอาเรากินตีอยนน้ำตัพอันขนมน้ำเปียคะับไอ้กินแล้วข้าวนี่ปูลงมานี่ยเขาด่าเนี่ยเออ หัควา้าแบบเดีิมเนาะเดียวเนาะ<อ>คว้ามาแล้วอ๋อวันนึงเข้ากับอีสีถั่วซับให้ขันหัวคว้ามา <c oughs> ขันหัวคว้ามเขาไปซื้อใหแเละท่านาลูกจักได้เมียก็บ,บอกนำไอ้นี่เ<ะ>พราะไอ้นี่เงินลายหล,ล่กไปเอาเมียพุทธเมียอยู่ใไซอากุบันนากองนี่เนาะนนากองนี่ก็บอกเอาแล้วกะไปชอบปลาพุทธตาบ่มีคนตีเออบ่มีตีแล้วไอไปนาไอไปแล้วปัดเบื้องมา บรรดากรเงี่ยเามีบอกพวกเศร้านะพวกจะเข้าบอกแต่ก็บอกพวกเละบรรดาสมาิกเอาเมียผู้จะเข้าไปเอาเมียจะได้แท้ๆเอาเมียกับบทพวกมีเงินจักกิฟตเนี่ยเออบ่มีเงินเอาเมียบ่ได้แล้วนี่บ่มีเงินจักกิฟต์ให้มีเงินก่อนถ้ามีเงินดลยไายก็เลยไล่เลยบอกไอ้กพอบุนนำหั่นไปวัดเบื้องคุณสอบสดีบุษราเด้ วันชักคนนละบัน่นสักคนวันชักบันปักลายหันละวันปลาลายคนเออเอาอัอนนี้เอาขึ้นมาหน่อยมนอยู่เลยสบายโอ,อ้เอามาอยู่นี่เลยเนาะเอออยู่นี่เลยเออ่าเขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลยเนะาะเขาย่องไก่ย่องเป็ดเดีวกะปุ๊บอยู่กับพ่อไปโลปลาแล้วกะเมียอฮันยองไก่ยองเป็ดฮันท่าทาเอาไปโลปลาเลยโลปลาบ่ได้ดิจะเอายัง เอาลูกป้าเลยชอบมูเป็นบ่กมูเอามูแดงมูมาห้าเมียเดี๋ยวเนาะอมูแดงตุสัดแดงดินแดงมาห้เมียเมียขายอเออทำเมียขายได้เงินไว้เออจะชื่อรถจักอีกโอ้คือพ่อมาล่ะกันชี้เนาะยชี้มกันเนาะยชี้จับกันเนาะเออชี้มันกันเลย Ais, <Kell analyze anthropology> <moon> ยี่ไรครับเคืองคิดไอ้คับน้อยไงสุดยอดสมเซยเด้อต้องเฮ็ดถ้ามันได้มันจะปลูกผักเลี้ยงเป็ดปลูกผักเลี้ยงเป็ดตายแล้วอีพ่อมาละกะมากินเนาะกินเป็ดบ่กข้าเป็ดห้กินอะไเด้อกินแดกกินจังไวยเดจังไวยเด้อกินหน่อยนึงกินหน่อยนึงอีพ่อกินกินกินน้ำกันลูกก็กินอยู่พุ่น นอนเนี่ยพระมด้าได้แวนวคิดอ่ะนี่ละสมเสริฐอ่ะหักซาบุนเสียแล้วก็กินน้อยลงกินอะไรกินไร่เอาเอาไร่กินไร่พอดีต่อไปก็จะปลูพกพักปลูกพักได้ไร่แล้วก็เอาไปคายแดย่เอาแกงกินแด่แล้วก็ไ,ไปปั่นฮะ เขายุ่มกินแด่ให้แม่กินแด่แม่เจ้านะแม่กินแด่แม่มีนะไม่เท่ามีนะลูกอาหูแม่กินแด่เป็ดกับมะเบืองไอแม่เผาเบิองฮั่นูกไปพุดอ่ะกันไปแล้วไอนี้เป็ดมันเข้ามาลักเป็ดโอ้เขาเป็ดโลป้าโลป้าเนี่ยอันเขาลักเป็ดเนี่ดทั้งเด้อบะมีเงินกว่าเออส่วนเขาลักเป็ดนี่ตายแล้วเขาลักเป็ดนี่อ เราได้เป็ดละกระทามีเป็ดเลี้ยงแล้วก็บบุไปป้านะบุไปแล้วได้เป็ดได้อันนี้อันนั้นก็บบุไปอืม,อมหาเลี้ยงเป็ดเอาเลี้ยงเป็ดเลียเ้ยงดีไรเราไปขายขายพอเอาเงินเป็นชปแตระกะรัอเอัืษอแล้วก็ไปเชื่อสาวครับเออเชื่อสาวขี่รถจักรเลยเอืมขี่รถจักรไปรถจักรไปรถจักรนะขีพเป็นหวัดรถจักรไหน เป็นว่าไปอขับหน่อยคิดว่าจัดเป็นแล้วเป็นแล้วขี่อยู่สาบรรดตุ้งฮันน่าขี่บรรดตุง้งลูกเดตุ้งจักนะขี่หนำเพื่ข้องพื่เผ่ายืมอีแม่ฮันน่าเออยืมแม่แล้วขี่อีแม่ล่ะโอ้ลูกขี่ไปแล้วขับหน่อยนึงเป็นหน่อยนึงเออเป็นหน่อยเดียวเออเป็นหน่อยเดียวไปได้ดดึกวิด ไปอีกเออ,อกลับป้าแล้วคอยขับไปได้ตัวนึงได้ตัวเดียวหรือกปลไปดีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นอยู่างบ่อันนี้บุจักบม่ได้ขับเบิ้งมันอยู่หลายปีอยู่ออหลายเดือนแล้วปีเราเดือนาอมันลืมเราตีป่ะเนี่ยเราจะลืมตีลืมกี่ออกย่านเนี่ยคอยเงียนปะ่ะคอ,อยเงียนอ้อลืมก็ได้เงียนอ๋อบแบนแปะบันนำชาคั้นแล้วเขาคุณนึ่งเป็นคุณนึ่กนงกูบอกเป็น เขาคอยขับจื่มซชะมอือเป็นเ,ออเป็นเนี่ยเพราะว่าเขาได้เงินลอยเนี่ยอ,อ๋อขับรถยี่ว่าได้เงินไลไยเขาไปโลป้าชุนเออนขารถจักไปโลป้าฮอดไหวโอ้โหนะไหวเห็นไหมเขาตัดยอดมุ้ก็มาขายแหรอกอะเซอร์ต้ารถจักรมาเลยนเนาะเซอร์รถจักรไปฮอดบ้านขายได้เงินเขาเชิาเช่าเซอร์อัจะไปฮอดท่านละกันมีพ่อมาละกัน ขาอ,อาหุพอแดกกับแม่หันเขาจับไแปเอาไว้เขาแวนะอืมอ,อืมอืม,อมอนนโอ้โหคักขนาดแหละดีเลยจบเสวยอจบเสื้อเจเ้นะตั้งใจเด้อเขาจะอะไรร้จักรนะเลี้ยงเป็ดไล่ไล่ปลูกผักไล่ไล่ขาปลุกหรือไล่หลอกกินแดกไข่แดกกินแดกไข่แดกไข่แดกเงินแล้วก็ใช้พวกเสื้อถอนเงินไว้แล้วและะ้วก็ไปซื้อรถจักรซื้อรถจักรมาขี้ขี่เราไปตัดวายอยู่ป่าตัายอยู่ป่าปั้นไปไข่เออ ดีไปค่ายละกะอยากได้ผู้ชายพวกนี้พอกบุญน,นำหันยื้อเบิงเอาเทอาเดิมเอาอันนี้ทำเคลม้าคืออันส่งเมียหันก็ว่าโอ้ถามเขาว่าโอ้ทำน้อยมาเห็ดสดโว้ยบ่เห็ดเขาผู้ชมเมียของพตกพวกมันกนะ็ของมันอันนั้นเขาอยากได้เขาก,ก็บอกปาก มิดคือแม่กับอันแม่กับแม่เขาแดเข้ามานะมาบอกเขาว่าเออลุกจากได้บอกบอกโรบอยอยากไหมไปซะเอ็ดีไปมดเออมีไปบดเลยเขานอนอยู่บ้านนี้เฮตใไ้ทั้งหุ่นทังแรงเขาก็เม่อบ้านอาบ้านออดีละดีละ นี่เนี่ยคิดที่พัฒนาได้คำนอยอย่างน้อ,อต,ตั้งใจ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 ดีแล้วก็ได้ได้รถจักรได้เงินซองเสือ้อแล้วก็ได้เมียได้เมียก็อยากได้เมียไปยีบงบนเป็ดบนชักขันได้เงินก่อนอือห,หาเงินก่อนให้ปิดต้องหาเงินก่อนม,ม,อมู่งหมดแหละต้องปุ๊บขัดก,ก่อนแล้วไปหาเงินก่อนเลี้ยงเป็ดแดงเลี้ยงเป็ดแดงได้ค่ายได้เงินแล้วค่อยไปเอาเมียะนะเออได้เงินแล้วก็เอาเมียเฮู้เออมีอนนี้ก็ได มอุ้มก็ได้อือนี่เลยเหมือนเบาเลยเบาแล้วเออเราเอาไปุ๋ยมันเพื่อมาเพื่อเอาปุ๋ันต่ถ้ามันเข้าเข้ามากเอาเข้าคืนมันเข้าบ่มาก็คือเก้าเด้บุได้เลยเออมาเข้าเก้าอีกแล้วเออบุได้คือเก้าเออเก้าเลเก้าลูกไปอันอันนี้บ่มากลูกก็จะไปหามันบรรนเวนบรรนเวนพุ่นบรรนเวนอยู่นี่นะลูกแม่นเนี่ยขึ้นหันกับแม่นเนี่ย มอนี่เนาะนะเพนเนาะคำลอยจีคือมอนะไปเพิ่งไกล้กลได้ขันาอไปบอกใกลลองไปก็บ,บอกใกล้มอนลองหันในซอสบัลกิ้วหนูกะขึ้นลองตอแปะนําแปะช่องแบงหันหนูกะขึ้นแปะบรรณาอุ้มหันนะแปะบรรณาอุม้มแปะกอกกล้วยหันหนูกขึ้นแปะหอยเดียวหันโจบ้านเนี่ยแต่ขันบอลนี่ก็ยังเมื่อยเราจิบิยัง ลุกไปชนีนี่ไปหลายเทือแล้วไปเยอขึ้นมันเนื้อหันบดไปแต่ออกไปป่าแปะคุยน้ำห้อยพุ่อไปจุกวันเอาไปคุยกเลยต่อขึ้นขึ้นไปแล้วกะพอดแมนเนี่ยบานใหญ่อือ่าสมเสสยสมสยดีละพอดบานนาแวนเขายังไปวอลเทีคือแบาหม้อไปไกลแล้วชื่อไอบอเนี่ยว่วชื่อยังบอก

มันลุกแล้วเมันจเดแก้วมันจกี่แก้วอีกกี่แก้วเออมันเลยกี่แก้วกี่แก้วนะกี่แก้วจุแก้วเออกี่แก้วอันนี้ก็ซื้อคำน้อยเอออันนี้ก็ซื้อกี่แก้วอันนั้นก็ซื้อคำน้อยนี่ซื้อกี่แก้วคำน้อยเดี๋ยวเล่ากันคืนมาแต่เพื่อคำน้อยว่ามุดมุดจื้อนะมุจื้อมันอยู่หลายปีหลายเดือนเนี่ยมันบกห็นนะเพื่องจังได้มาตลอดมาอาทิตย์แล้วก็มา ลูกมาเนี่ยโบหินเออมาสุดแล้วนี่ท่ากอบโบชื่อชิดหนึ่งไปหุ่นโบหินตามเทือดเทือดโบหินอืมพุ่นเท่ไรไปนู่ก็บอกบานหันก็บอกคุยหินจักคือเก่าอีกงเข่นกันน้อยเนะยานะอยู่เพื่นเนาะอะทุกคนคลิปนี้แลกกันไปก่อนลมลิ้นกับคำน้อยเนาะบรรยากาศโคตรดีเลยอโอ้ก็มาในคลิปต่อไปสวัสดี